วะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญครูทุกสถานวิมานแมนทั่วชั้นฟ้าหิมพานต์ครูไทยครูลาวครูพม่าครูมอญครูแขกครูเล่ครูยันครูผีครูคนครูประเวทมนต์ดนคาถาครูวาดครูยาครูทั้งแปดหมื่นสี่พระธรรมขันธ์จงมาประจุเนื้อประจุหนังในกระดูกทวารกูจะไล่ประเวทของครูบาอาจารย์ธรรมสิทธิลือชาเอหิลือจาสัพพเทวาชัยมังคลังเอหิจงมานะโมพุทธายะนะมะปะตะ นะมะนะอะ นอกอนกะกอนอะนะกะอังอุมะอมิมาอิสุตังสุนัพุตตังสุอานาโอปลุกมหาปลุกโอจะปลุกทั้งพระอินทร์โอจะปลุกทั้งพระพรหมโอจะปลุกทั้งพระยมพระการกูจะปลุกท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่โอจะปลุกท้าวเวสสุวรรณจงมาประทานพรให้กับลูกศิษย์ลูกหาท่านอาจารย์เดียนแอประทานพรให้กับอาจารย์เดียนแอจอมกำวังเวทในวันนี้ให้เงินไหลทองให้ทองไหลมาทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จให้พลิกชีวิตจับพลันทันใจภายในสามวันจันวันเจ็ดวันขอให้สำเร็จสำลิดผลสมความมุ่งมั่นปรารถนาลาภยศไหลหลั่งลงมาทุกประการโอ้จะปลุกทั้งว่านยาโอ้จะปลุกทั้งทุกสิ่งให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ทั้งบุญญาฤทธิ์โดยอิติสุขโตทั้งพุทโธนโมพุทธายะพุทธังระเบิดเปิดเติดพระธรรมังระเบิดเปิดเติดพระสังฆังระเบิดเปิดเติดเปิดโลกพระคาถาเปิดด้วยนโมพุทธายะเปิดด้วยจักพระกษะเปิดด้วยมหาอุเปิดด้วยอิติปิโสภควาอาวากพะโสปิติอิติปิโสภควาอาวากพะโสปิติ นาสังติโมจะมหาราชาสเปรขาปลายันติจงมาปาสิทธิเม นาสังติโมติโมนาสังโมนาสังติสังติโมนาจงมาปสิทธิสัพเพยขาปลายันติพรหมจะมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมมหาบุญโยมหาลาโภพระวันตุเมเอหิพาหุรเตพุทธมหาอุนโมพุทธายะวิลาทโยวิลาโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสีวิลาทาสา วิลาอิตโยพุทธสมานิมามาพุทธสะสวะโหมสัมปติชามิเข่งเข่งพาพาหาหารวยรวยรวยด้วยนโมพุทธายะรวยไอ้ลาบารมีประสิทธิเมปราสิทธิเมด้วยบารมี สิบนิ้วข้าพเจ้าขออาราธนาถึงองค์บรมครูทั้งร้อยแปดพยานและครูบาอาจารย์ทั้งสิบหกห้องช่องชั้นขวาสิบห้าชั้นดินสิบสี่เมืองบาดาลยี่สิบเอ็ดพระแม่ธรณีข้าพเจ้าขอวันทาต่อองค์พระพุทธองค์พระธรรมองค์พระสงฆ์องค์พระปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์เจ้าองค์พระบิดามารดาครูบาอาจารย์และเทพเทวดาฟ้าดินทุกวิมานคนกูผู้รู้ไสยศาสตร์กูผีกูคนมนุษย์กูเทวดาโปรดได้แต่ต้องสาธุการประทานพรด้วยเถิดพ่อครูใหญ่ปีพาดทำเพลงสาธุการต้อนรับองค์บรมครูทุกพระองค์ด้วยเถิด มงคลในพิธีของข้าพเจ้าเป็นกรรมสิทธิในการรับบัตรนี้ข้าพเจ้าจะได้น้อมนำกล่าวองค์การบวงสรวงทวยเทพเทวดาและอัญเชิญเหล่าครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ทั้งองค์พระแม่ทุกๆพระองค์และเหล่าคุรุเดวีคุรุเทวาทุกพระองค์และใช้ยานบรมครูในองค์พระพิฆเนศวรจงมาประสิทธิให้ข้าพเจ้าอาจารย์เบลวุฒิตังคีเนศ จากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ข้าพเจ้าได้น้อมนำบวงสรวงในวันนี้ขอเทวบารมีอันศักดิ์สิทธิ์แด่องค์พระพิฆเนศจงมาประสิทธิให้ข้าพเจ้าทำพิธีกรรมในวันนี้บังเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชด้วยเทวมหาบารมีอันศักดิ์สิทธิ์แด่องค์คณปติด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ สาธุข้าพเจ้าได้น้อมนำบวงสรวงเหล่าครูอาจารย์และเทพเทวดาวาดินในงานวันเกิดอาจารย์ เณรแอจอมกระดังเวทในวันนี้และได้ทำพิธีกรรมบูชาครูในวันนี้ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้เป็นชัยมงคลคาถาด้วยอิติสุขโตหลังพุทโธนโมพุทธายะจัพพะเทมากัมมาปสิทธิเมกัมมาสิทธิกัมมาสิทธิพรหมาจโรกาสัมปติชามิสการะวันทนังนโมอิชาสัพพะเทวาชัยมังคลาจัพพะเทวาจัพพะสิทธิกัมมสิทธิกัมมสิทธิกัมมสิทธิเลจาเอหิจงมาข้าพเจ้าขอองค์เจิญองค์อมรินทร์จงมาดูโรงราชพิธีเพื่อได้สร้างห้องโรงราชพิธีในวันนี้เพื่อเป็นที่รองรับรับลายกับเราทวยเทพเทวดาทุกๆพระองค์ขอองค์อมรินทร์จงมาประสิทธิเมสู่โรงราชพิธีด้วยเถิดพระเจ้าค่ะโอมอมรินทาอิสายะโอมอมรินทาอิสายะโอมอมรินทาอิสายะประสิทธิเมด้วยเถิด เจ้าหน้าที่เตรียมตัวนะครับ ครูบาอาจารย์ เอหิเตโสนารายะเอหิวายโยอิสลานะอิเพชรองค์ พุทธอิสวาสุอรหังสุกโตภควาอาโลมามะอาอุหังสุกโตภควายะพะมะอาอุหังสุกโตภควานโมพุทธายะนะมะพะทะจัพพะกาสะนะโมพุทธายะภะกาสะจานะโมพุทธายะนะมะพะทะ ทะสะจะพะนะโมพุทธายะทานะมะพะสะจะพะกะ โอมโอมกุจุมาประสิทธิมีกูจะเชิญธาตุทั้งสี่ลงมาประสิทธิมีให้กับข้าพเจ้าในวันนี้ประสิทธิมีด้วยนะมะพะทะเจ้าพระกาสามะอาอุประสิทธิมีด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุพระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเจ้าค่ะเมื่อแม่อยู่แล้วลูกขออัญเชิญองค์พระแม่ธรณีจงมารับโภชนาอาหารทั้งหลายเหล่านี้พร้อมทั้งเปิดธรณีไอ้พวกเทพเทวาเสด็จมางานพิธีไหว้ครูบูชาท่านอาจารย์เดนแอร์จอมกำมังเวทโอมศิวะนารายณ์ลูกขอเบิกเลิกใจขอเท้าใดสิ่งใดอันประเสริฐนาศิวะนารายณ์ลูกขอบารมีแห่งพระแม่ธรณีเปิดธรณีสารนบัติการอินทรีอินทะนวันตโนโอมมปฏิอินทาอินพรหมอินทะแม่ทั้งห้าพระองค์มาประชุมลมอ้อมล้อมแม่ธรณีจงเปิดธรณีนักการระบาดนี้ลูกจะทำการพิธีอัญเชิญด้วยเทพเทวดาให้ลุล่วงทุกประการเจ้าทุ่งเจ้าตั้มเจ้าป่าเจ้าเขาอีกทั้งพญายมในเหล่าล่าทั้งหลายมาจุมนุมอ้อมล้อมประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ท่านอาจารย์เณรแอและลูกศิษย์ลูกหาท่านอาจารย์เณรแอในวันนี้โอมประสิทธินารายณ์ลูกขอเปิดเมื่อบทเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศลงมาจุติที่ข้าพเจ้าได้ทำพิธีกรรมบวงสรวงในวันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ครับก็ยินดีต้อนรับนะครับคณะ มาเลเซียนะครับเฒ่าแก่จากมาเลเซียนะครับมาแล้วนะครับดารามาเลเซียนะครับ你好
ปีภาพมาลุกเปิดอ่าเดี๋ยวจะให้นางรำรำเพลงแม่ธรณีที่ส่งมาในไลน์
อีเยเป้าฟู่ ครับก็ขณะนี้นะครับนางรำนะครับ คุณรัศมีแขนะครับก็จะได้ รำบวงสรวงนะครับเปิดธรณีแล้วครับแล้วก็น้องไอซ์นะครับเจ้าของแบรนด์สบู่ดังนะครับ อาจารย์ต้นก็เป็น
ข้านางโอมธรณีคงคานางตัสสาเกสีตโตยักขาคงกาโสตังปวัตตันติมาระเสนาวาทิตาทุงอัตตโอโตปลายันเตสปารามิมหานุภาเวนะเสนาปสิทธิติโสติสังปลายันเตวิสังเสติเอเสสโตข้าพเจ้าจะขออัญเชิญองค์พระแม่ธรณีองค์พระแม่สุนทราจงประทับเทียบสู่โรงราชพิธียาวีสามสิบหกห้องเพื่อเป็นที่รองรับ องค์พระแม่ธรณีทุกๆพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ อ่ะเปิดสาวแม่ธรณีได้ครับ
บันบอนแห่งองค์พระสัมมา ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัม
บัณฑิตว่าเป่าสามสามลาด้วยขอรับ
โพธิญาณ ยังมีวัสวัตตีมารมาขวางเมืองพระทศยานมิให้สม ดังหทัย แล้วจึงวางพระหัตถ์องค์พระทศไกรไว้แถบเบื้องธรณี พระสัพพัญญูจึงพจนาในทันที ว่าธรณีนี้จงเป็นพยาน การนั้นพระนางธรณีเจ้าพ้องกาต่อเบื้องบาท
ทีมงานนะครับเดี๋ยวขอเก้าอี้นะครับขอเก้าอี้ให้
หมู่อสูรก็ยอมยิ้มยางเยิมห่าวหอง
แขกวี ไอ พีนะครับเดินทางมาจากมาเลเซีย
แม้จังดึงมวยโหดปอง
แล้วก็ประเทศจีนนะครับขณะนี้ได้เดินทางมาถึงแล้ว
บีบลงผืนดินใหญ่
นะครับเดี๋ยวรบกวนทีมงานนะครับ
กระแส น้ำกระจังใด เออล้นหลังนอง
ทีมงานลูกศิษย์พ่อปู่ฤาษี
มารละอุ้มจมห้อง
ช่วยกันยกเก้าอี้มาหน่อยนะครับ
ห้อนหำสูกา ม้วนสายน้ำมหึมาแม่ม่านดาได้โอดอุ้ม
ประสิทธิ์ประสิทธิ์ ประสิทธิ์นะครับรบกวนดูแลแขก วี ไอ พี ให้ด้วยนะครับ
ความดีย่อมห่อหุ่มคนดีอยู่เศร้าคำ สัวสิไหลคือน้ำม่านหายสิห่างหนีดังนี่แล้ว
ครับคณะนางรำที่ท่านได้เห็นอยู่นี่นะครับก็คือ คุณรัศมีแขนะครับทางด้านซ้ายในชุดเหลืองนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นน้องไอซ์นะครับเจ้าของแบรนด์สบู่ดังนะครับใครยังไม่เคยใช้นะครับไปหา ซื้อได้นะครับทดลองใช้ดูนะครับผิวขาวใสสวยนะครับ ยินดีต้อนรับพี่โควิดด้วยนะครับมาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทีมงานภาพยนตร์นะครับอาร์มาเกดดอลนะครับ สองหนึ่งสองสองนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ครับ วันนี้มาในแนว เอ็นวิทนะครับยินดีต้อนรับนะครับ คณะภาพยนตร์ นะครับก็ ทีมงานนะครับพี่ทรนงเชื้อศรีนะครับผู้กำกับ ผู้กำกับภาพยนตร์นะครับ เรื่องอาร์มาเกดดอนนะครับ สองหนึ่งสองสอง นำโดยพี่โควิดนะครับ ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัพเพกาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันตลิเค วิมาเน ทีเประเทจะคาเม ตรุวนาคหเน เคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชลทลวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเก ยัง มุนิวรวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโลอายัม ภทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมภทัน ตา
ตัสสาปีสีสโต ยะถาคงคาโสตังปวัตตันติ มาลเสนาปฏิฐาตุงอาสัพพ้นโตปะลายิ่งสุปาริมานานุภาเวนะมาระเสนาปราชิตาทิโส ทิสังปลายันติ วิทังเสนติอเสสโต สาธุ
ก็จะได้กราบอาราธนานะครับพระคุณเจ้า หลวงพ่อนะครับ พระครูประหลัดธีระ พระครูประหลัดธีระธีระธัมโมนะครับ หรือที่เราได้ยิน ว่าหลวงพ่อปีนเสานะครับ พระปีนเสา ตอนนี้ก็ได้ให้เกียรตินะครับมา
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ